เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mheenoi Gamer เกมเจ็ดบาปซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะมาทำหัวข้อที่ว่าไอ้เจ้า ดัส ลอสเวน หรือว่า ดัสร้อยเวนทุกท่านเรียกกันเนี่ย มันเก่งขนาดไหนแล้วก็มันจำเป็นไหมที่ต้องมีในเซิร์ฟ Asia Global นะครับซึ่งในคลิปนี้จะมีคำตอบ แล้วก็คำถามที่ว่าที่ ดัส ลอสเวน เนี่ยจะมาสิ้นเดือนนี้จริงไหมคืออันนี้ผมไม่รู้นะครับผมไม่รู้จริงๆว่ามันมาหรือเปล่านะ แต่ก็มีชาวต่างชาติได้ขุดภาพหลุดออกมาแล้วซึ่งถามว่าเชื่อได้ไหมเนี่ยมันก็ ห้าสิบห้าสิบ นะครับเอาจริงคือมันก็ไม่ใช่ Official นะผมเลยแบบการันตีไม่ได้นะครับว่าไอ้ ดัส ลอสเวน เนี่ยมันจะเข้าสิ้นเดือนนี้ทุกท่านก็ต้องใช้วิจารณญาณในการในการดูในการ spoil นะ ไปเราดูเจ้า ดัส ลอสเวน กันดีกว่านะ สองดาวม่วงด้วยเพราะว่าเป็นลูกรักไงซึ่งเจ้า ดัส ลอสเวน เนี่ยคือเป็น tier สามนะครับของเมโลดัสทั้งหมด tier หนึ่งนี่คือร่างเขียวอ่าร่างไอ้เคาน์เตอร์นะครับ tier หนึ่ง tier สองก็จะเป็นร่างมารนะเป็นร่างมารพวกซีรีส์ร่างมารทั้งหลายนะครับดัสแดงร่างมารดัสฟ้าร่างมารส่วน tier สามเนี่ยคือดัสแดงลอสเวนตัวเดียวนะครับตอนนี้ ซึ่งแฟชั่นชุดแฟชั่นอาวุธแล้วก็แฟชั่นหัวเนี่ยคือจะไม่รวมกับพวกร่าง tier สองแล้วก็ tier หนึ่งนะ นี่ ครับจะแยกกันนะครับ แล้วเจ้าดัสลอสเวนเนี่ยมันเก่งยังไง skill หนึ่งของดัสลอสเวนเนี่ยเป็นเหมือนป่าเขียวคือตีไปแล้วก็เพิ่มเกณฑ์ติได้ที่ขั้นสองขึ้นไปนะครับ เนี่ยเพิ่มหนึ่งลูกขั้นสามเพิ่มสองลูกนะเหมือนป่าเขียวเลย skill สองของดัตก็ตีไม่สนป้องกันนะครับตีไม่สน def ถามว่าแรงไหมแรงมากตีพวกตัวอย่างเกาเทอร์แดงหรือไม่ก็พวกที่เน้นป้องกันน่ะคือตีเข้าแรงมากเอาไว้กวาดสนามนะ skill สองเนี่ยซึ่งดัตลอสเวนเนี่ยจะมีสอง skill ที่เป็น skill เดี่ยวแล้วก็หมู่นะครับ ส่วน skill ulti จะเป็นการตีหมู่เลยแล้วก็ไม่สนธาตุด้วยคือตีตัวธาตุไหนก็แรงตีธาตุสีฟ้าธาตุสีเขียวก็แรงเท่ากันนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยเนี่ย คือ skill ulti จะแรงเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เลเวลหนึ่งจะแรงเพิ่มขึ้นตามการ์ดของดัสลอสเวนบนมือถ้ายิ่งมีการ์ดดัสลอสเวนเยอะ ulti ก็จะแรงมาก แล้วก็ที่พูดมาทั้งหมดทุกท่านเห็นว่ามันเก่งใช่ไหมมีทั้ง ulti ที่ไม่สนธาตุมี skill สองที่ไม่สน def skill หนึ่งที่เหมือนป่าเขียว ไอ้พวก skill เนี่ยทุกท่านว่ามันเก่งแล้วใช่ไหมล่ะแต่ว่า passive ของดัสลอสเวนเนี่ยคือมันจะเพิ่มขั้นการ์ดได้นี่แหละนะครับนี่คือ signature เลยของดัสลอสเวน ถ้าใน turn อีกฝ่ายนะครับแล้วก็อีกฝ่ายตีติดคิเมื่อไหร่หรือว่าใน turn ตัวเองแล้วก็โดนเอทาซ่าเขียวเคาน์เตอร์มากลับมาแล้วติดคิเมื่อไหร่เนี่ยขั้นการ์ดจะเพิ่มขึ้นหนึ่งขั้นนะทุกใบในมือนะครับต้องย้ำว่าทุกใบในมือจะเพิ่มขึ้นหนึ่งขั้นโคตรโกงนะครับ passive เนี่ยไม่ว่าท่านจะมี skill สอง skill หนึ่งที่แบบเป็นขั้นหนึ่งขั้นสอง มันจะเพิ่มขั้นการ์ดในมือของท่านหนึ่งขั้นแน่นอนคือโกงมากนะ นี่แหละนะครับนี่ก็คือ passive signature เลยของตัวดัตลอสเวนที่หลายๆท่านที่แบบเล่นเซิร์ฟเกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่นเห็นแล้วก็ต้องร้องว้าวนะก็คือ skill passive นี่แหละ ส่วนอุปกรณ์ที่ใส่ของดัตก็จะเป็นพวกโจมตีนะครับ เป็นพวกโจมตีป้องกันหรือไม่ก็โจมตีแล้วก็ crit damage critical คือเน้นสายโจมตีไปเลยเอาให้สุดนะ ถ้าแบบไปเล่นสายเลือดสายอะไรอย่างเงี้ยมันไม่คุ้มนะ ซึ่ง base ตัดของดัตลอสเวนเนี่ยคือแบบเป็นดีมากก็คือโจมตีอันดับสามของเกมในตอนนี้ เป็นโจมตีที่อย่างแรงเลย ไม่แปลกใจนะครับที่แบบดัตลอสเวนจะแบบสาด skill สองไปนี่อีกฝ่ายหายหมด ถ้าอีกฝ่ายของยังไม่แน่นพอนะ แต่ข้อเสียก็มีข้อเสียของดัตลอสเวนเนี่ยคือแฟชั่นมันน้อย ตอนนี้เซิร์ฟเกาหลีผมออกมาแค่ห้าตัว ก็คือมันครบแหละ แต่ว่ามันจะไม่มีพวกแบบชุดพิเศษนะครับ ก็มีพวกชุดปกติเลย นี่ก็เป็นชุดที่ได้ตอนระดับ เอส อาร์ พออัพ ยู อาร์ ก็เป็นชุดนี้ คือยังไม่มีแฟชั่นพิเศษขาย จะมีแต่แฟชั่นปกตินะครับ ก็ข้อเสียของดัสลอสเวนอีกอย่างหนึ่งเนี่ย คือตัวมันไม่ถึก เป็นสายโจมตีที่ไม่ถึก เปราะมากถ้าเทียบกับโจมตีนะ ตัดจะห่างกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ซึ่งในเซิร์ฟญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยมันก็จะมีพวกแบบตัวอย่างน้องอลิสสีฟ้ามานะครับ เป็นตัวกางโล่ให้ อืม คือเป็นตัว sup ให้กับดัสลอสเวนเนี่ยแหละ สองตัวนี้ก็ใช้คู่กัน แล้วก็ข้อเสียอย่างหนึ่ง แล้วก็คิดว่าเป็นข้อเสียสุดท้ายแล้วก็คือไอ้เจ้าเมโลดัสลอสเวนเนี่ยคือมันโดนใบ้ง่าย เป็นตัวละครที่โดนใบ้ง่าย ถ้าอีกฝ่ายมีเกาเทอร์แดงนะครับ จะโดนใบ้แบบใบ้ยาวแน่นอน นอกจากจะมีตัวลบ debuff ก็แนบคิงฟ้าในทีมก็ได้ เพื่อไว้กันเหนียวนะ ซึ่งในเซิร์ฟ Asia global เนี่ย น้องอลิสสีฟ้ามันก็ยังไม่ได้เข้าใช่ไหมถามว่าใช้ตัวไหนที่สามารถป้องกันดัสลอสเวนได้ ผมก็ขอแนะนำเป็นเมอร์ลินเขียว ก็กางโล่ไปนะครับ เพราะว่าเจมี skill กางโล่ไง skill สองกางโล่ได้ ก็มากางโล่ให้กับดัสลอสเวนก็ได้นะ แต่ว่าถ้าท่านมีโล่ในทีม และถ้าอีกฝ่ายตีมาติดคิ passive ของดัสลอสเวนก็จะไม่ทำงานเหมือนกัน อันนี้ก็ต้องสองจิตสองใจเอา ว่าจะมีตัวกางโล่ในทีมหรือเปล่า เพราะว่าตัวมันไม่ถึกหรือว่าจะปล่อยปล่อยโล่งไปเลย อีกฝ่ายตีมาติดคีก็อัพ rank ทุกท่านก็ไปลองตัดสินใจเอานะครับ แต่ว่าถ้าถามผมเนี่ย ผมอาจจะใช้เมอร์ลินเขียวเป็นตัวเป็นตัวกางโล่ให้ อย่างน้อยก็การแค่ขั้นแรกก็พอแล้วนะ ขั้นแรกคือเอา play safe ไปก่อนนะ เพราะว่า PVP ในช่วงนี้ก็มันเกมไวนะครับ เกมไวแป๊บเดียวก็แตกหมดแล้ว ยิ่งมีตัวน้องเดลิแดงเข้ามาในสนามอีกเนี่ย โอ้โห แป๊บเดียวแตก แล้วก็ถ้าสิ้นเดือนนี้ดัตลอสเวนมาจริงเนี่ย แป๊บๆก็จบแล้วนะครับ arena อืม มันแป๊บเดียวจริงๆนะครับ ถ้ามีดัตลอสเวนในทีมนะ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะไปทดสอบในส่วนของการฟาร์มนะครับ ฟาร์มด่าน แล้วก็เดี๋ยวไปลง PVP ให้ดูกันนะครับ ว่าเจ้าดัตลอสเวนเนี่ยมันดีไหม เดี๋ยวผมก็จะไปลง arena แล้วก็พร้อมจัดทีมให้ดู อิงตัวละครจาก patch เซิร์ฟ Asia นะ เราไปฟาร์มมันก่อน ไป test ในการฟาร์ม ถ้ามีดัตลอสเวนเนี่ยมันเร็วจริงไหมนะครับ ซึ่งดันที่ฟาร์มเนี่ยก็จะเป็นดันนี้ ดันสร้อย เอาเป็นสมุดแล้วกัน ตังเยอะแล้ว <laughs> ไป เดี๋ยวผมถอดชินออกก่อน เพราะว่าถ้ามีชินทีมนี้จะเป็นทีมที่ฟาร์มไวสุดในเกมนะครับ แต่ว่าเซิร์ฟ Asia ชินยังไม่มาไง แล้วก็ใส่ทับกับดัตล่างมันฟาร์มไม่ได้นะ เพราะว่าตัวเดียวกันนะครับ แต่ว่าพวก tier หนึ่งแล้วก็ tier สองสามารถเอาไปใส่ในช่องลิงก์ได้ เป็นลิเลียฟ้าก็ได้นะครับ อ่ะ มาลิเลียฟ้านะ นี่ก็คือทีมฟาร์มนะ กดไปเลย แล้วก็เดี๋ยวเรามาจับเวลากันนะครับว่าได้เท่าไหร่ โอเค มา auto ไปเลยนะ ไปก็ตีไปนะครับ อืม แล้วก็สาดไปดัด จบแล้วแหละนะครับ wave แรกนะ มา
これでどうだ。
ก็มาตีแบบไม่สน def นะครับ skill สองตีคีง่ายด้วยตัวเนี้ย ตีมา ไม่ตีแฮะ ก็จบแล้วแหละนะครับตอนนี้ ตายไหม เรียบร้อยนะ เป็นยังไงทุกท่านทีมฟาร์มไวไหม ดัตลอสเวนนะครับโคตรไว แต่ผมคิดว่าถ้าเทียบกับดัตมันฟ้าเนี่ยมันก็พอๆกันนะครับในทีมนี้นะในทีมที่แบบมีลิเลียฟ้ามีเกาเทอร์แดงนะแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ชินเข้าเนี่ยทีมดัตลอสเวนจะเป็นทีมที่ฟาร์มไวมากถ้ามีชินเข้ามานะ โอเคนะครับนี่ก็คือการฟาร์มแล้วก็ไป test ใน PVP กันดีกว่า ซึ่งตาแรกเนี่ยนะผมจะลงแบบไม่นับของให้ดูกันโดยใช้ทีม patch Asia ด้วยนะครับแต่ผมจัดทีมก่อน โอเคนะครับจะเป็นทีมนี้ก็จะมีดัตลอสเวนนะครับเป็น damage เกาเทอร์แดงเป็นตัวเลื่อนขั้นการ์ดแล้วก็เป็นตัวใบดัตลอสเวนอีกฝ่ายมีคิงฟ้าเป็นตัว heal เป็นตัวลบ debuff แล้วก็จะมีเมอร์ลินเขียวเป็นตัวออฟ passive อาหารก็กินเป็นเพิ่มโจมตีนะครับไป มา อีกฝ่ายเป็นทีม meta ด้วยนะครับก็เป็นทีม meta ของเซิร์ฟนี้นะครับเซิร์ฟเกาหลี จะมีดัตลอสเวนนะครับมีน้องอลิสแล้วก็มีเกาเทอร์นะครับเป็นทีม meta นะ ก็เลื่อนขั้นการ์ดให้กับดัตแดงไปนะครับแล้วก็ใช้ดัตแดง ตีดัตแดงเข้าไปดีกว่าอ่ะ นะ หวังว่าจะโดนหนักนะ ไป ปึ๊บ อืมอืมอืมคีก็เพิ่มขั้นการ์ดนี่บนมือเห็นไหมอีกฝ่าย ก็เป็นขั้นสามแหละนะครับอย่างไวเหมือนเขารีบอะ ulti ผมก็มาแล้วด้วยนะตอนนี้มาอีกฝ่าย เปิด buff นะครับ buff โล่ของน้องอลิส อืมตีมา นี่แล้วก็ขั้นการ์ดเพิ่มขึ้นนะอ่านะครับ มาผมก็จะระเบิดไปนะครับระเบิดไปเลยดีกว่า แล้วก็ใช้นี่นะครับ skill ของดัตตีไป อืมแล้วก็ อ่ะตีไปนะครับตายไหมอีกฝ่าย ไม่สนธาตุด้วยนะ อืมนะครับ ไม่รู้ตายไหมแหละ ไม่ตายแหละ อือหือ ไม่ตายนะ แล้วก็ใบ้ไป โอเค อีกฝ่ายก็น่าจะระเบิดมา ดัดแดงผมก็น่าจะแตก แต่ว่าอีกฝ่ายก็ใกล้ตายแล้วแหละเนี่ย ดูทรง ไม่ใช้นะ เหมือนกับว่าเขาเอา play safe นะ ก็คือการใบ้นะครับ โอเค
諦めるのはまだ早いです。
แล้วก็ stun stun เกาเทอร์นะ เอางั้นเลยเหรอเพื่อน ก็จะเป็นการรวมการ์ดแล้วกันนะครับ แล้วก็ลบ debuff มา อ่ะ คิงฟ้าก็ยิงไปก่อนนะ แต่ว่าถ้าเมื่อกี้เขาใช้ ulti มา คิงฟ้ากับเกาเทอร์ผมก็ไม่น่าจะตายนะครับ อาจจะตายแค่ดัตลอสเวน เขาเลือกที่จะ play safe ไง มาใบ้มาอีกแล้ว ใบ้เก่งเกิน
諦めるのはまだ早いです。
stun คิงฟ้านะครับ เอาเรื่อง อีกฝ่ายมีติดแล้วด้วย โอ้โห แย่แล้ว เดี๋ยวนะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็คือผมยังไงผมก็โดนเกาเทอร์แดงแน่นอนนะ คิงฟ้าโดนใบด้วย อ่ะ เกาเทอร์แดงเขาก็น่าจะระเบิดมานะ ulti ของน้องลิสมาก่อนนะครับ เปิด buff โล่สะท้อนนะ
どうしてどうして。
แล้วก็เกาแดงนะครับตีมา เกือบแตก ผมก็ใช้ skill ของคิงนะครับ แล้วก็ สาบหินไป อืม แล้วก็ตบเกาเทอร์นะ เพราะว่าถ้าผมไม่ใช้สาบหินเนี่ย ผมก็จะโดน ulti ของน้องลิสนะครับ เลยต้องสาบหินไปก่อนเพื่อลบพวกโล่นะ มาตีมาเพื่อน ตีดัตแดงมา รัวๆ <laughs> เอาชัวร์นะอีกฝ่าย ก็จะเป็นการฮิวนะครับ ฮิวขั้นสามไปเลยดีกว่า เอาชัวร์ แล้วก็ใช้ดัตนะครับ ตีไป ตีเกาเทอร์ ขั้นสามนะ ปุ๊บนะครับ เต็มหลอด แล้วก็ดัต ตบไป ฝ่ายก็เล่นขั้นการ์ดนะครับ เกาเทอร์ เล่นขั้นอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ใช้โอ้ stun นะ stun รู้สึกว่าจะเป็นสอง
諦めるのはまだ早いです。
turn นะครับ ขั้นสาม ผมก็จะลบ debuff ไป แล้วก็ ใช้ดัตนะครับสาดไป อ่ะ ผมจะไม่ใช้เตี่ยของคิงฟ้านะ เพราะว่า คืออยากใช้ skill ดัตแดงตีมากๆไง ก็สาดไป แรงไหมล่ะทุกท่านดูดิ ดอกละสี่หมื่นอ่ะ สามตัวรวมกันสี่หมื่นอ่ะ แรงจัด นี่คือขั้นแรกนะ
みんなのためです。
เปิดโล่ขั้นสามนะครับ อีกฝ่าย ก็โอเค เลื่อนขั้นการ์ดให้กับดัตแดง แล้วก็ใช้ดัตแดง ตีน้องอลิสไป อ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยนะครับอีกที ตีป๋า อือหือ นี่ขนาดโล่ขั้นสามนะเนี่ย ก็นี่แหละนะครับถ้าดัดลอสเวนเข้าป่าเขียวแบบฝันร้ายเลยนะ <laughs> ตัวป่าเขียวนี่คือโดนตบยับนะครับน้องเดลิเข้าก็โดนตบยับไปแล้วถ้าสีแดงไงน้องเดลิ พอดัดแดงลอสเวนเข้าอีกก็ <laughs> ป่าก็เละทำอะไรไม่ได้ถ้าสีเขียวไง อ่ะอันติ อืมเรียบร้อยนะครับหกหมื่นแปด โอเคนะครับ ถามว่าเมื่อกี้เขาคิดเยอะไหมเขาคิดเยอะนะคือถ้าสมมุติว่าเขาใช้ ulti ของดัตลอสเวนมาเนี่ย ผมไม่รู้ว่า ulti ของดัตลอสเวนของเขาเนี่ยเลเวลเท่าไหร่นะครับถ้าเขาใช้มาแล้วก็ดัตลอสเวนผมตายเนี่ยผมอาจจะเสียเปรียบแต่ก็ไม่เชิงว่าแพ้นะครับแต่ว่าจะเสียเปรียบเพราะว่า damage ผมตายไงแต่ว่าถ้า ulti มาแล้วไม่ตายเนี่ย เกมยาวนะครับผมก็ไม่รู้ว่า ulti เขาเลเวลเท่าไหร่ไง ถ้าเลเวลหนึ่งก็อาจจะไม่ตายนะก็ไม่รู้นะครับ <laughs> เราก็มาลง PVP แบบนับของกันดีกว่าซึ่งทีมที่ใช้จะเป็นทีมนี้นะครับจะมีดัตลอสเวนจะมีเกาเทอร์มีน้องเดลิแดงแล้วก็มีเมอร์ลินเขียวเป็นทีมเกือบเกือบสีแดงนะไป แล้วก็ในเซิร์ฟ Asia เนี่ยมันยังไม่มีนั่นใช่ไหมยังไม่มีแกะสลัก ยู อาร์ ของดัตใช่ไหม แล้วถ้าเกิดว่าดัตลอสเวนเข้าผมคิดว่ามันน่าจะมีนะครับไอสลักอุปกรณ์ของดัตอะ turn แรกผมก็ใช้ skill ของเกาเทอร์นะครับเลื่อนขั้นการ์ดไป แล้วก็ใช้เจ้าดัตสาดไป ตีบานเขียวไปนะครับอืมอ่ะ ผมจะไม่รอให้มันตีมานะ ถ้าเรามีโอกาสตีก็ตีไปก่อนนะครับ อีกฝ่ายก็เป็นทีม <laughs> โอ้โห ทีมสีเขียวสีฟ้าแล้วก็สีแดง เป็นทีมครบสี ก็ดูดตัดมาแล้วก็ใช้ดัตใช่ไหม อ่ะบันนะครับตีดูดเลือดมา แล้วก็ใช้ดัต โอเคนะครับตามสูตรนะ เรื่องขั้นให้กับดัตลอสเวนนะครับ แล้วก็ใช้ดัตลอสเวนตีไป น้องเดลิก็ต่อยไปโอเคประมาณนี้ สาดไปอืมเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ต่อยไปอืม อีกฝ่ายมีคิงฟ้าด้วยนะเป็นตัวสำรอง อาจจะเลื่อนขั้นการได้กับคิงฟ้านะครับใช่ไหม อ่านะครับจริงด้วยเลื่อนขั้นการได้กับคิงฟ้าเพื่อให้คิงฟ้าเนี่ยตาผินมา ผมก็จะใช้ skill ของน้องเดลินะครับรวมการ์ดไป แล้วก็ต่อยเกาเทอร์แดง ไป อืมเปิด buff มาก่อนนะครับแล้วก็ต่อยเรียบร้อย สี่หมื่นแปดพัน ตีมาดัดฟ้าบึ้มไม่เข้านะตีเดลิไม่โดนนะครับแล้วก็ตีดัตลอสเวนก็เพิ่มขั้นการ์ด ตีมา ตีมาตีมา พร้อมจะตายหรือยังอะ
Nope.
<laughs> คือไม่ผมใช้ ulti เลยเหรอออกไปเลยนะโอ้โห ถ้าถามถึงว่า damage เดี่ยวที่แรงสุดในเกมเนี่ยก็คงจะเป็นน้องเดลิแดง แต่ว่าถ้าเป็น damage หมู่ที่แรงสุดในเกมเนี่ยก็คงไม่พ้นดัตลอสเวนนะครับ เป็นตัวละครสาย damage หมู่ที่ดีสุดในเกมแล้ว เล่นก็ง่ายนะครับ passive ก็แบบก็ดี เพิ่มขั้นการ์ดได้แถม skill สองแล้วก็ skill หมู่ก็เป็น skill ที่แบบตีแรงด้วยนะครับ skill สองก็ไม่สน def skill หมู่ก็ไม่สนธาตุคือมันดีมากนะครับตัวเนี้ย ถ้ามันเข้ามาในเซิร์ฟ Asia เนี่ยทุกท่านแบบไปบ้านขายบ้านได้เลยนะ แล้วก็เป็นตัวละคร limited ด้วย คือถ้าหมดแล้วหมดเลยนะครับ กว่าจะวนกลับมาอีกทีก็ตู้น้องอลิซาเบธซึ่งมานานนะ แล้วก็ในตู้ของมันถ้าผมจะไม่ผิดนะ มันจะการันตีตอน เก้าร้อย เพชรนะครับ อย่างนาน <laughs> เก้าร้อย เพชรนี่คือเสียกี่หมื่นนะกว่าจะได้ เก้าร้อย เพชรอ่ะ คือมันเยอะมากนะ ถ้าท่านไหนที่โชคดีเปิดได้ตั้งแต่ตอนที่แบบหนึ่งตูมสองตูมสามตูมสี่ตูมห้าตูมเนี่ย ถือว่าท่านโชคดีมากนะครับ ตู้นี้ผมก็แนะนำให้เปิดนะ ซึ่งในเว็บญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ได้จัดอันดับของตัวละครเนี้ยไว้ที่ระดับ Triple S เลย คือแบบเป็น S สามตัวเลยอะตัวเดียวในเกมอะส่วนเรื่องของการลง Raidboss อาจจะทำได้ไม่ดีมาก ถ้าเทียบกับน้องเดลิแดงนะ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละนะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมก็อยากเปิด ถ้า Official ยืนยันว่าเข้ามาจริงๆเนี่ยผมก็แนะนำให้เปิด ในตู้นั้นก็น่าจะมีพวกเดลิแดง พวกเอทราซ่าเขียว พวกดัตฟ้าลิเลียฟ้าอะไรเงี้ย เป็นตัว meta ทั้งหลาย อย่าพลาดนะครับ ตู้นั้นอย่าพลาดนะ ถ้าเกิดใครชอบเนี่ยหรือว่าอยากให้กำลังใจผมเนี่ยก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ด้วย กดแชร์ด้วย กด subscribe ด้วย แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปผมคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม